สวัสดีครับ พาคิน ทำไรอะลูก
สวัสดีครับก่อน เดี๋ยวเล็กสวัสดีครับมาแม่ให้สวัสดีครับก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อน
เป็นไงมื้อนี้ บ่ได้ไปทำงานบ่มาสับบักหุ่งนี่
วันนี้วันหยุดจ้า
หยุดมื้อหนึ่ง
จ้า จะมาทำส้มตำมะละกอได้มาจากที่ทำงานเลยนี่
<laughs> หยุดหนึ่งวันแล้วก็มาทำมะละกอ
ผู้ซอยนี่
เฮ็ดส้มตำเนาะทุกคนมื้อนี้มา
เอาสวยๆ
กินส้มตำด้วยกันดูสิ
เอาให้มันตั้งได้
โอ้ยดูคนช่วยดิ ช่วยกวน
เอามาแต่ที่ทำงานเพิ่นให้มา
มะละกอ
ตลอดเลย
มะละกอที่ทำงานให้มา
ใช่เถ้าแก่
ถ้าแกให้มา
ให้มา จะมาทำจวดๆเพราะว่าเมื่อเหตุงานบ่ค่อยได้กินตำปานใดเลย
ลูกใหญ่นะเนี่ย ลูกใหญ่นะเนี่ย
เหตุงานเนี่ยก็เลิกบ่ค่อยได้ตำบักหุ่งกินเนาะมื้อนี้ว่างก็เลยสิมาจัดกันแบบนัวๆแซ่บๆเหมือนกันนะจากบาท
เอาเผ็ดๆนัวๆ
มีน้ำมะขามเปียกพอมื้อนี้สิใส่ น้ำมะขามเปียกเพิ่นก็ให้มา
เป็นยังไงบ้างผู้ช่วย จะเสร็จไหมเนี่ยวันนี้จะได้กินไหมครับ
จะได้ตำกี่โมง จะได้ตำกี่โมง แม่ทำให้ดูแม่ทำให้ดูเนี่ยทำแบบนี้ทำแบบนี้เนาะอันนี้ไม่จับอันนี้ไม่จับอันนี้ไม่จับ
<laughs> ดู เอ้ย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 ไม่ได้นะไม่ได้นะลูกนะไม่ได้นะ
มาค่ะทุกคนตำหุงแล้วแหละ มีปีกเป็ดพร้อม เบิ้งซีมปีกเป็ดก่อนนะ เคยหยาบ
แนว
เคยหยาบ
ปีกเป็ดแนวมันหยาบอยู่แล้ว ครับ
ปีกเป็ดทาบีได้เนาะ พอหนึ่งข้าวบ่มักข้วน
ถ่านไม่มีถ่านนี่หว่า มันไม่มีถ่านถ่านหมด
ซื้อของเหล่นมาซื้อแต่ของมีถ่าน ซื้อของสารแบนรถ มาแล้วโอ้เปลี่ยนถ่านคือว่าถ่านเขาซื้อมาหลายหน่วยอยู่
หลายหน่วยแล้ว
มันใส่ได้อยู่บ่ล่ะ
ครับ วิวครับวิว 2A
เกือบบ่ได้ตำบักหุ่งทุกคนเลย กวนหลายผู้ที่ของเด่นมา ก็เลยได้ตำบักหุ่งก็เลยได้ตั้งคลิปถ่ายพร้อม <laughs> ตอนนี้ กำลังสนใจนำของเล่นอยู่
เดี๋ยวหาทางไปใส่
ขอบคุณ
เดี๋ยวค่อยไปซื้อกินข้าวก่อน
ถ่านในหันเห็นบ่
ฮะ ก็นี่แหละ นี่เก็บมาสี่ห้ากอง
ได้บ่ ได้บ่
เออ มันเบิดแหละ ใส่ปลา เดี๋ยวค่อยไปซื้อมาใส่ใหม่
กินข้าวก่อน
กินข้าวก่อน มา
สิแล้วอยู่บ่ เยี่ยมมาเนี่ย
วิว วิว วิว
วิว วิว วิว วิว
กินก่อน กินก่อน ถ่าน 2A
เดี๋ยวพ่อไปซื้อถ่านมาให้ นี่เอา หยุดกะพ่อบ้านกะหยุด มื้อนี้พ่อบ้านบ่มีงาน งานพ่อบ้านหมด
อยู่ทุกวันค่อย
เอาลูก มื้อนี้ได้มีเวลาเล่นกับลูกแล้ว
โอ้โห ดูปิ้งเป็ดสิ แล้วก็ทาบีไหม ทาบีไหม ขมไหม ไม่ขมไหมวะ
ไม่เป็นหัว
โอ้
นะ
จะกินอะไรเนี่ย ดู ดู
เขาบ่ได้แถมถ่านมาให้จักอัน
เอาเงินกับแกะกล่อง แต่เนี่ยมันอยู่ในกล่อง แต่ว่ามันมี
แกะไม่ได้
รอก่อน
ให้พ่อแกะให้
แกะไหม น่าวิววิว วิววิววิว น่าวิววิว วิววิววิว
ตำใส่น้ำมะขามเปียกอะไรนี่ มะขามเปียกในตัว หอมเนาะ
เกือบนัวดีเนาะ แต่ลูกบ่ได้ใส่ตะไคร้ บ่ได้เกือบตะไคร้เนาะ
เมื่อเราบ่เฮ็ดสูตรแบบบ้านเฮาดอก สูตรบ้านเฮานี่ใส่ตะไคร้ ใส่กระเทียมหอม
อันนี้มะเขือ มะเขือสีเลย
ເບິ່ງຕຳບັກຫຸ່ງເນາະ ກິນຫຍັງຄືຕຳບັກຫຸ່ງ. ກອບດີເດ້ໝາກຫຸ່ງ ແບບນີ້ແຫຼະຕຳແຊບໝາກຫຸ່ງ. ກອບໆ ໜຽວໆ.
ຫຸ່ງກອບດີເນາະ ສວດໆ ເລີຍ. ไม่ใช่เสียงเปิดประตูข้างล่างใช่ไหม จัดงาน
จัดงาน
ไม่ใช่เหรอ มีเสียงกุญแจด้วย
เสียงปิด
วิววิว
ข้าวป้าน้อย
วิววิววิว วิววิว ชอบวิววิววิว ขอแค่นี้ ออกไหม
ไปงานบ่
ไปนู่นแล้ว ไปนู่นแล้ว
ไปดูสิ
นอนไหมอ่ะป้าหน่วย
นอน
ใส่ข้าวปุ้น ใส่ตำ
พ่อวิววิว พ่อวิววิววิว พ่อวิววิววิว
วิวครับ ทำไมได้ยินเสียงเคาะตู้เลย ก็ไม่เปิดล่ะ
สงสัยนอน สงสัยหลับ ไปเอางาน สงสัยสิไปเอางาน เราไปถามมึงงานแล้ววานนี่
งานแบบ
อยู่ บ่
สุทธิพร
สุทธิพร เพราะว่าเขายังบ่ได้ตัด เพราะว่าคันตัดงานสิโทรบอก
แล้วพี่น้อยแกรู้ไหมว่าเราไม่ได้ทำ ไม่น่าเลย เนี่ย
บอกนะ
ไม่ควร
ยัง
ไม่เป็นไร
เอา คลิปนี้ก็สิขอลาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจหน่อยเด้อค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ
กรอบไหม